บิสมิลลาห์ครับผม พุทราหิมะขาวนะครับ หิมะขาวนะครับพุทราไต้หวันพุทราเบอร์สิบสามนะครับผมเป็นต้นเสียบยอดนะครับพุทราเป็นพืชที่ติดผลง่ายนะครับเสียบยอดไว้นะครับ ต้นเล็กมากเลยนะครับ <laughs> ยังไม่ทันโตนะครับผมออกลูกซะแล้วนะครับ นะครับผม หิมะขาวนะครับผมพุทราไต้หวันเบอร์สิบสามนะครับผม ออกลูกในกระถางนะครับผมเช่นนี้แล้วไม่สมควรที่เอาไว้นะครับเพราะว่า ต้นยังเล็กนะครับเสียบยอดไว้นะครับผมเป็นต้นเสียบยอดแผลติดสนิทนะครับแบบนี้ก็คือว่า ควรที่จะต้อง เอาออกนะครับช่วยชีวิตก่อนนะครับผม อันนี้นะครับผม นะครับผมทำให้ สารอาหารนะครับน้ำเลี้ยงก็จะไปเลี้ยงลำต้นแทนนะครับแทนลูกนะครับถ้าเกิดเก็บไว้อาจจะ อาจจะตายได้นะครับต้นนี้ นะครับผม นะครับผมสนใจกิ่งพันธุ์ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ หิมะขาวเบอร์สิบสามนะครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด สอง หก เจ็ด สองครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด สอง หก เจ็ด สองครับ